สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะ ภายใต้การนำของท่านรักษาราชการแทนอธิการบดี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สิริชัยนามบุรีนะคะ เราเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการนำเอา ความรู้จากมหาวิทยาลัย ภายใต้กระบวนการของการวิจัยและพัฒนาเนี่ยมาใช้ในการที่จะยกระดับการท่องเที่ยวของอำเภอเบตงนะคะ ให้ก้าวเข้าสู่การท่องเที่ยวที่ให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อม โดยการที่จะมองในเรื่องของคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์นะคะ ซึ่งในบทบาทตรงนี้มหาวิทยาลัยก็ได้รับการสนับสนุนจากทางบพขนะคะ แล้วก็สสส ในการที่จะมาร่วมกันค้นหาแนวทางในการที่จะทำอย่างไรเราถึงจะพัฒนาการท่องเที่ยวเบตง ซึ่งกำลังเป็นจุดที่ได้รับความสนใจเนี่ยให้เข้าสู่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะคะ
นโยบายในการเสริมการท่องเที่ยวตามที่รัฐบาลกำหนดให้ เบตงเมืองต้นแบบนะสามเหลี่ยมเศรษฐกิจคู่กับเมืองหนองจิกและสุไหงโกลกครับ สำหรับ นโยบายของเมืองเบตงเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นชัดๆเนี่ย เราก็ต้องรณรงค์นะฮะ ส่งเสริมผู้ประกอบการนะ
แล้ว
โรงแรมสีเขียว
ไม่ได้เรียน
พาหนะ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็
เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ว่าอาสา
การ บริโภคหรือ กินอาหาร
เรียก
ท้องถิ่นนะบริการนักท่องเที่ยว นะครับ แล้วก็ อย่างการใช้หีบห่อต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์
จะ
ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยตรงนี้ล้วนแต่เป็นแก่นโยบายในการ ส่งเสริมการพัฒนาท่องเที่ยวเมืองเบตงก้าวไปสู่ เมืองท่องเที่ยวคาร์บอนเป็นศูนย์ในอนาคตครับ
บ้าง
พูดถึงการท่องเที่ยวอำเภอเบตงด้วย ปัจจุบันการท่องเที่ยวอำเภอเบตงนี้นักท่องเที่ยวที่เข้ามา จะมีมาเลเซียกับสิงคโปร์อยู่ที่ 60% คนไทยอยู่ที่ 40% สกายวอล์ก เป็นดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ว่าช่วยได้เยอะมาก อีกอย่างหนึ่ง บรรยากาศ ของอำเภอเบตงอากาศดี อาหารดี อารมณ์ดี โดยเป็นอย่างยิ่งกงทำไมดอกเมืองหนาว ก็เป็นที่จุดหนึ่งที่ว่าเป็นพักผ่อนหย่อนใจ คนที่เข้ามาแล้วเข้าไปพักผ่อนที่สวนดอกไม้ มีดอกไม้สวยๆ แล้วก็ที่พักดีๆ อากาศนี่เย็นสบาย ช่วงนี้อยู่ที่อากาศประมาณ 20 องศาบวกลบครับ
ถ้าคิดจำนวนจากภาคการท่องเที่ยวนะครับ ของประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 20-30 ล้านคนเนี่ยก็ตีว่าสัก ประมาณสัก 40% ของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็มาจากภาคการท่องเที่ยวนะครับซึ่ง แนวทางจริงๆเนี่ย ในส่วนของพลังงานที่เชื่อมโยงการท่องเที่ยวเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการ ดูเรื่องของรูทของการท่องเที่ยวนะครับว่าเราสามารถที่จะลดเรื่องของ เดินทางโดยใช้พลังงานจากฟอสซิลได้โดยวิธีการไหนบ้าง เช่นเรื่องของการหันมาใช้รถ EV ในการขนส่งตั้งแต่เริ่มแรก เรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนรถจากที่ใช้ฟอสซิลมาเป็นเรื่องของจักรยานนะครับ เรือก็อาจจะเปลี่ยนมาจาก เรือที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยมาเป็นเรือไฟฟ้า
ในเรื่องของการ ภาระงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับโครงการเบตง Net Zero ในครั้งนี้นะครับ ก็ หลักๆแล้วตอนนี้ก็กระทรวงนะครับได้รับ นะครับมอบหมายนะครับในการประชุม COP26 นะครับในเรื่องของการจัดการนะครับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศนะครับ
ในส่วนตรงนี้เราก็ได้มีการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวจากฝั่งสงขลามาฝั่งเบตงจังหวัดยะลานะครับ สิ่งสำคัญในการที่จะทำให้คาร์บอนเครดิตเนี่ยเป็นศูนย์หรือว่าเราเรียกว่า carbon neutral นะครับก็คือว่าพยายามที่จะลด การใช้คาร์บอนให้ได้มากที่สุด ประเด็นสำคัญจากการท่องเที่ยวสงขลามาถึงเบตงเนี่ยก็คือการเดินทางที่เราจะต้องปล่อยคาร์บอนระหว่างทาง จะทำยังไงให้การปล่อยคาร์บอนระหว่างทางเนี่ยได้ถูกลดลงได้มากที่สุด และอันที่2ก็คือจะทำยังไงให้ได้เกิดการชดเชยในส่วนของคาร์บอนตรงนี้ เพื่อที่จะทำให้คาร์บอนเครดิตกลายเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเกิด ความยั่งยืนด้านการท่องเที่ยว แล้วก็ทำให้ในการท่องเที่ยวของเราเนี่ยจะช่วยเรื่องการลดโลกร้อนในอนาคตได้ครับ
ผมคิดว่าในตรงปัจจุบัน เรื่องของคาร์บอน เป็นศูนย์ เรากำลังจะกลายเป็นเมือง Green City ผมคิดว่าถ้าทุกฝ่ายร่วมกันรณรงค์ นะครับร่วมกัน ไม่บ่อย ไม่ทำให้เกิด
ในศูนย์กำลังแยงอันเพียอะไรกับ
สภาพอากาศนี้มันเสื่อมโทรมนะครับเราก็จะรักษาธรรมชาติของเบตงอยู่ได้ก็ขอทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจกันนะครับ เพื่อลดคาร์บอนนะครับ
สำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็มีนโยบายการ ดำเนินงานนะคะในเรื่องของการเรื่องของสิ่งแวดล้อมการอนุรักษ์เรื่องของการให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะเพราะเนื่องจากว่าธุรกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ สร้างในเรื่องของ คาร์บอนต่างๆดังนั้นเนี่ยแนวทางการดำเนินงานของเราเนี่ยก็มีในเรื่องของSustainable Tourism Goal นะคะไปยังSustainable Development Goal นะคะเป็นการที่จะ ขับเคลื่อนนะคะให้ผู้ประกอบการได้เห็นถึงความสำคัญนะคะในด้านของการบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจสังคมนะคะแล้วก็ ด้านวัฒนธรรมวิถีชีวิตวัฒนธรรมรวมถึงด้านสิ่งแวดล้อม